บ้านของคุณวิกกี้ เรื่องลับที่กองถ่ายเปิดความสัมพันธ์กับนักมวยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับทางด้านของนักแสดงที่เป็นอดีตนางเอกสาวลูกครึ่งวัยทีน เคยโด่งดังมากๆค่ะ เข้าวงการตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี นางเอกคู่กับคุณทูลหิรัญทรัพย์ เริ่มโด่งดังทำงานหนักหน่วง ทั้งละครหนังแทบไม่ได้พักไม่ได้นอนเลยค่ะ ต้องเข้าส่งโรงพยาบาลเลย ไม่สบายมากนักในเรื่องของความรักอดีตวิกกี้เองก็เคยตกเป็นข่าวค่ะ คบหากันกับทางด้านของสามารถพยัคฆ์อรุณ นักชกหน้าหยก โดยมีผลงานมากมาย ทั้งโฆษณา ละคร มิวสิกวิดีโอ วิกกี้เผยว่า ก็เหมือนคู่จิ้นสมัยนี้ คนก็เชียร์ประมาณนั้น ผลพลอยได้จากตรงนั้นก็คือทำให้งานเยอะมาก งานคู่เยอะมาก ก็เลยแบบเคยแก้ข่าวนะ แต่เราไม่สามารถปิดบังความคิดของคนดูและแฟนๆได้ ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ กาลเวลาพิสูจน์เอง จนข่าวซาไปเอง ส่วนชีวิตครอบครัววิกกี้ก็ตัดสินใจออกจากวงการไปแต่งงาน จนมีลูกชายสองคนค่ะ วิตกจริตห่วงลูกมาก ปรึกษาสามี ขอเลี้ยงลูกเอง หยุดงานวงการไปเลย หันไปทำงานบริษัทเอกชน สิบสอง ปี ก็ขอรับงานแสดงต่อไป รู้ว่าเป็นสิ่งที่เรารัก ถ้าย้อนไปเข้าวงการมาตั้งแต่ สิบหก เนี่ยก็น่าจะ สามสิบ กว่าปีแล้วนะ เขาก็จะหาคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ หาคนหน้าตาลูกครึ่งเมื่อก่อนจะมีโมเดลลิ่งมาตามโรงเรียนนานาชาติ มาเริ่มต้นประมาณเนี้ย พอเราได้ภาษาแล้ว ละครเรื่องแรกเขาก็ต้องการนางเอกไปอังกฤษเลย ด่วนภายใน สอง อาทิตย์ แล้วก็ท้องตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ตอนมีลูกแล้วก็ ยี่สิบสอง แต่งก่อนแล้วก็ท้อง ตอนนั้นยังถ่ายละครอยู่ ท้องสองคน ปี สามหก กับ สามเจ็ด พอเราเป็นคุณแม่ใหม่ๆก็เซนซิทีฟมาก เจอเรื่องราวลูกคนอื่นเนี่ยรับไม่ได้ ร้องไห้เหมือนจะซึมเศร้าเป็นภาวะของคนมีลูกใหม่ๆ และสมัยก่อนข่าวเยอะมาก คือพยายามดูแลลูก ทิ้งลูก มัดลูก ทำลูกตก มีข่าวให้เราเห็น ทำใจไม่ได้ก็ปรึกษาสามีว่า เราเนี่ยขอตัวเองออกมาทำหน้าที่แม่ตรงนี้นะ เราไม่ไว้ใจใคร อย่างน้อยเราได้เห็นพัฒนาการของเขาครั้งแรก เราก็จะได้เจอก้าวแรก มองแรก ความแรก หงายแรก การเปลี่ยนแปลงของเขาในครั้งแรกๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นก็ดูแลลูกได้ดีมากๆค่ะ ต้องขอชื่นชมเลยล่ะค่ะ